สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับผม <laughs> ครับ
<laughs> บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวสิพาพี่น้องนะครับนี่ครับไม้ซ่อมซ่อมไอ้ตีนเห็ดนะครับเนาะ
ครับผม ตีนเห็ดเนาะครับผม
ซ่อมตีนเห็ดแล้วก็จะต้มนะครับ
ครับ เห็ดก็ได้หลายเติมเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับผม
ครับ
<laughs> ต้มอัดถุงไว้นะครับเนาะต้มอัดถุงไว้กินนะครับ
ครับผม มาครับ
นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับผมไปหาหน่อไม้ก็หมานครับไปหาเห็ดอัน
<laughs> ครับผม
เฟิงขมนี่ก็หมานครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับมื้อนี้ก็ได้ มาเลยครับสอบตีนเห็ดน้ำกันนะครับ
ต้มแล้วก็ต้มไว้เนาะบ่าวเบี้ยว
ครับ ซ่อมแล้วก็ต้มมันอัดถุงไว้เนาะครับต้มใส่ถุงแล้วเราไปอัดอะไรใส่ซองฟิตนะครับเนาะ
ครับผม
อัดแช่แข็งไว้นะครับ
ไปกินโดนเนาะ
ไว้กินโดนนะครับผม
ครับ
บ่าวเบี้ยวก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า ได้หลายเติบแล้วครับ <laughs> เราไปเทียบกับพี่สาวเสริมนี่บ่ได้บ่ได้เครื่องเพิ่นนะครับนะ
ครับก็เสริมมันหมานเนาะ
โอ้มันหากินเป็น
ครับ
หมานพร้อม บ่าวเบี้ยวหากินเป็นคือกันครับแต่บ่ค่อยหมาน
<laughs>
มื้อนี้ไปหาหน่อไม้ครับพานศักดิ์เนาะครับหาหน่อไม้ก็
ครับ
ไปพ้อเห็ดอันเพิงทามเนาะครับมื้อนี้ก็ได้โอ้
ครับผม <laughs>
เห็ดเพิงทามได้แกงหนึ่งหมดแล้วครับ
ครับผม
เอามาสั่งเบิ่งกันได้โลกว่าเนาะครับเนาะเห็ดเพิงทามครับมื้อนี้ก็ได้ มานขนาดไปหาหน่อไม้พ้อเห็ดเพิงทามอีก
โศกสองต่อ
ครับผม
ครับผม
อืมดอก ถ้ามันอีกสองสามมื้อนี่บ่ได้แล้วเด้เนาะเห็ดนี่
<laughs>
เพิ่นบานแล้ว
เกิดหลายมือแล้วเนาะ
ครับ
ดอกบานแต่ก็ยัง งามอยู่ครับ
งามอยู่ครับผมมันแข็งดีอยู่ครับ
เพิ่นจะบ่ค่อยคมหลายเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับผมดอกดอกกันบานๆนี่เวลาเขาต้ม
จืดง่ายเนาะ
นั่นแหละครับจืดง่ายนะครับเนาะบ่บ่ค่อยขมคือจังไง ดอกดอกสิก็เขาก็ต้องต้มมันโดนๆแน่นะครับครับ
ครับ
บ่ค่อยขมปานใด สำหรับคนกินขมเนี่ยก็บ่บ่ขมหรอกครับเห็ดซุมื้อนี้บ่บ่ค่อยปานใดละ
ครับผม
อันเป็นสมัยก่อนนั่นแม่เพิ่นว่าแม่ฮู้เนาะครับเพิ่นว่าขมครับเห็ดอันนี้ต้องต้ม
ครับ
สองสาม น้ำพุ่นนะครับผม
เอ่อบ่าวพันศักดิ์นี่บ่ค่อยมักขมนะครับ <laughs> ต้มสามน้ำพุ่นละ
แต่พอเดี๋ยวนี้แกงได้เลยนะครับผม
<laughs> ครับผม
บ่าวเบี้ยวมักขมเนาะครับ มื้อนี้ก็ม่วนขนาดครับเก็บเห็ดก็ได้
ครับผม
เก็บเห็ดแล้วแล้วก็ พักกินข้าวกินน้ำเนาะครับเนาะแล้วก็ไปลุยหาหน่อไม้อีกครับผม
หาหน่อไม้ <laughs> เออ
หน่อไม้ก็ได้ก็เครื่องกระสอบใหญ่พุ่นละครับมื้อนี้ก็ได้
ขอเฮ็ดอีกเนาะ ครับ
นี่แหละครับหามาแล้วก็มาซ่อมนะครับเนาะซ่อมขาเพิ่นแล้วก็
นำไปต้มเนาะ
ครับผม
ต้ม
ต้มสุกๆแล้วก็ เอาไปใส่ถุงอัดใส่ซองฟิตไว้นะครับ
ครับ
อัดตู้เย็นไว้กินโดนๆนะครับยามเพิ่นบ่มีนะครับยามเพิ่นนั่นบ่บ่เกิดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ยามบ่เกิดเฮาก็มีอันเฮ็ดกินจังซี่นะครับ เดี๋ยวมื้อใดฝนตกนะครับเนาะเดี๋ยวพาลงน้ำสวยคือเก่าเนาะครับเดี๋ยวพาไปยามมองพันศักดิ์คือเก่าครับผม
ครับผม
ช่วงฝนตกนี่โอ้ปลาเข้ามองขนาดครับติดมอง
เต็งกันมาก ดอกรุดขารุดแล้วครับ
<laughs>
เป็นเต็งกันเนาะ
ส่วน ส่วนที่ได้มามัน
ครับผม
บ้านแล้วครับมื้อเช้านี้ก็ได้ก็ทั้งไปหา คันได้ออกบ้านแล้วก็จะให้หาให้มันได้แล้วครับเนาะกลับมากับ
ครับ
หน่อยก็พอมีกัน
ไปมาหลายอย่างเนาะ
ครับผม
ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ เห็ดเพิง
ว่าไงคือคันได้ไปเราต้องเอาให้มันคุ้มค่าน้ำมันนะครับ
<laughs>
<laughs> ลางเที่ยก็ไปไกลเติบอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าคุ้มครับหมานพร้อม ได้เห็ดเพิงขมไปหาหน่อไม้ก็ได้ ไอ้เห็ดเห็ดเห็ดเพิงทามเนาะครับเนาะเห็ดเพิงทามั
คร บ
พี่น้องติดตามมันชมในคลิปหาหน่อไม้บ่าวเบี้ยวนะครับเนาะพอเห็ดเพิงทามใหญ่ครับ อืมมีแต่ดอกใหญ่เลยครับผมมื้อนี้เห็ดเพิงทามก็ได้
บ่าวเบี้ยวตื่นเต้น <laughs> ไปพอเฮ็ดเฮ็ดเผิงทาม
บ่าวเบี้ยวเห็นมัน นั่นครับ ตื่นเลยครับผม บ่าวเบี้ยวบ่เคยพอจักเที่ยครับผม
กำลังหาอยู่ติ
แบกถุงหน่อไม้ไปเนาะครับเนาะย่างไปไปพ่อป๊าดติโทตื่นเลยบ่าวเบี้ยว
บ่าวเบี้ยว บ่าวเบี้ยวไปพอก่อนบ่าวพันศักดิ์
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวเบี้ยวสิไปเลาะหาเห็ดอันเพิงอันถามเลยครับ
ครับผม
มื้อหน้าบ่าวเบี้ยวสิเลาะหาเห็ดเพิงถามเลย ดอกใหญ่กระดอนเนาะเห็ดเพิงทาม บ่าวเบี้ยวก็ตื่นแล้วครับพี่น้องบ่บ่เคยเห็นจักเที่ย
บางมอง บางมองดินดินมันดีก็ดอกใหญ่กว่านั้นบ่าวเบี้ยว
ละ
ดอกมัน
คันดินดินดินซุ่มดินดีนบ่ครับ
ครับ แม่นครับ ดอกจมูกขาเพิ่นก็ใหญ่ ก็ถือว่าใหญ่อยู่
แต่ดอกกันดอกเห็ดบ่าวเบี้ยวเห็นมื้อนี้ก็โธ่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ แต่ข้างนอกไปขายให้พี่น้องในบ้านนั่นส่วนมากเขาเจ้าจะมักกันดอกกันนี่สิครับดอกจุ่มๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
คันคันนั้นดอกบานแล้วเขาเจ้าบ่ค่อยอันนั้นปานใด แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะแล้วแต่คนมักมักบ่คือกัน ผู้ละคนก็มักดอกบานเนาะครับ
ครับ ดอก ตูมๆมันแบบ ยำปลุดปุด
หยำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดพุ่นล่ะครับ
ครับ
สองที่ก็ได้เอาตัวนี้ไว้นี่เนาะ ไม่ค่อยเสีย
เลยครับ
ครับผม
ปาดเห็ดน้ำมันบาวเบียวนะครับ
ซ่อมมัน ขาเห็ดครับผม ซ่อมขาเห็ดต้มครับผม
เนาะได้มากับซอยกันเก็บไปอยู่ไปกินนะครับ
ครับ
ก็จะได้ไปหาอยู่หากินน้ำกันกับบ่าวเบี้ยวนะครับ
คันได้หลายๆสิก็ บ่าวเบี้ยวก็สิเอาไป ขายอยู่ครับ
ครับผม
บ่าวเบี้ยวก็สิเอาใส่ถุงไปเลาะ
ใส่ถุงรอขายเนาะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ได้
<laughs>
พอพอกินนะครับเอาไปพอไปกิน
ครับผม
ถ้าเราไปขายก็ตอนนี้ก็ มันก็ กิโล ก็ได้แพงอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่า บ่าวเบี้ยวก็อยากเอาไปกินนะครับ
ไปกินตอนเพิ่นเบิดเนาะตอนเพิ่นบ่เกิด
ตอนเพิ่นมา ครับ มาเด้อครับพี่น้องน้องเฮ็ดไปแกงครับผม
<laughs> อย่างแซ่บเนาะ เห็ดไอ้ยูคา
ครับดอกนี้ครับ
ยำปุดปุด เก็บใบไม้ออกน้ำเนาะบ้าเบี้ยว
ครับผมเขาก็จะเอาใบไม้ออกนะครับซ่อมขาเพิ่นดีๆแล้วก็
ครับใบไม้เพิ่นก็ติดมานำนะครับ
เอาไปล้างแค่นึงนะครับเนาะล้างแล้วก็จะค่อยเอาไปต้มนะครับ
ครับ
โอ้หายังกับม่วนช่วงนี้ครับบ่าวเบี้ยวก็ได้ ไปหายังกับพอได้อยู่นะครับเนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
ครับผม ฝนมาแล้วก็ของอยู่ของกินก็ หลายอย่างเนาะ
คือยัง คือยังช่วงนั้นฝนยังบ่ลงกันนะครับไปหาหน่อไม้ มีดบ่าวเบี้ยวก็บ่ค่อยเข้าซะแล้วครับบัดนี้
อากาศก็ร้อนเนาะ
ปาดหน่อไม้ ปาดหน่อไม้ได้ประมาณสิบหน่อนี่เหงื่อซัดเลยครับบ่าวเบี้ยวก็ได้ แข็งขนาดหน่อไม้ก็ได้ คือว่านั่นแหละครับคือจังอันช่วงนั้นบ่าวเบี้ยวก็เว้าไว้นะครับเนาะ
ครับผม
อันฝนลงมานี่โอ้หน่อไม้ก็สิเอาง่ายเนาะครับ
ครับ
อิหยังก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับปลาก็สิพอได้
ครับ
ปูก็ออกกบก็ออกนี่แหละครับ เขาก็งามโอ้
ครับผม
หลายอย่างครับดี ฝนตกมานี่ แต่ถ้าตกแรงหลายก็บ่บ่ค่อยดีปานใดครับ <laughs> น้ำท่วม
น้ำท่วมบ่บ้าเบี้ยว <laughs> ตกเลงอะไรกันน้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมแน่บ่ ไปมาก็ถือว่าลำบากอยู่ครับคันตกแรงๆหลายก็ได้
ครับผม
ตกเป็นช่วงเป็นช่วงนี่ก็ดี
พายุน่าจะออกแล้วเนาะ
ครับผมมื้อนี้ก็แดดเลยนะครับมื้อนี้ก็ได้
ครับแดดออกมาแล้ว
เดี๋ยวหน้าบ้านไปสิไปกับพันศักดิ์สิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดไอ้เผิ่งทามเนาะครับเนาะ
เพิ่งถามบ่ <laughs> ครับผม
เห็ดเผิ่งทามเห็ดปวกยังบ่ออกครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วงเห็ดปวกออกนะครับ
น่าใกล้จะออกแล้วล่ะเห็ดปวก <laughs> ครับผม
นี่แหละครับแดดเนาะ แดดแดดจักอีกจัก
บ่าวพันศักดิ์กับบ่าวเบี้ยวท่านพี่น้องเพิ่นบ่
<laughs> พี่น้องเพื่อนนั่นผู้ละคนนะครับเป็นอันนั้น
ครับ
กลางเต็นท์นอนอยู่ในอันนั้นบ่ได้ครับ ทาอยู่หม้องอันนั้นเห็ดปวกของเพิ่นสิออกกันนะครับ
ปวก ครับผม
ปานนั้นพุ่นล่ะครับเห็ดปวกของหายากครับผม โอ้แต่เห็ดเผิ่งท้ามัน บ่าวเบี้ยวไปพ้อมื้อนี้บ่าวเบี้ยวยังดีใจแล้วครับ พอไปพ้อเห็ดปวกนี่สิบ่ เต้นก่อนมันบ่ครับบ่าวเบี้ยวก็ได้ตื่นเต้นนะ โอ้แต่ว่ามื้อนี้เห็ดเห็ดเผิ่งขมมันไปพ้ออันนั้น ไอ้หมู่หนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ได้ไปพ้อไอ้
ครับ
หมู่หนึ่งถือว่านั่นถือว่าได้ได้หลายอยู่ครับ
ครับผม
จุ่มนั้นก็ได้
มันเกิดไอ้ยายายไปเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับ
เกิด
เกิดใหญ่ๆครับหม่องละดอกสองดอกสามดอกไปนะครับเนาะ เก็บ อืมเพิ่นอยากกัน เหี่ยวลงแน่เนาะ
ครับผม
<laughs> บ่าวเบี้ยวพาไปเอาหน่อไม้เลยครับมื้อเช้านี้ก็ได้ เอาเห็ดแล้วก็ไปเอาหน่อไม้นะครับ ไปเอาหน่อไม้ยังพ้อเห็ดอีกนะครับพ้อเห็ดเผิ่งทามอีกบ่ คักขนาดหมานครับมื้อนี้ก็ได้
มื้อนี้หากินมาเนาะ
หมานครับผม แบกถุงหน่อไม้หนักๆก็บ่หนักกันนะครับ <laughs> มีแฮงใจ บอกว่าหัวมวนไปนะครับนะสอนตีนเฮ็ดไปนำนะครับ
ครับ
เพิ่นจะเกิดนะมัน ส่วนมากจะเกิดในป่าไผ่นะครับนี่ครับเพิ่นจะมันจะติดเนาะครับเนาะติดไอ้ใบไผ่นำ ส่วนมากเห็ดเพิ่นเกิดนำมัน ว่าต้นยูคาอยู่ใกล้ๆจังซี่ครับเพิ่นจะเกิดอยู่ไอ้ ในป่าไผ่พุ่นเด้ครับ บ่ค่อยเกิดอยู่ต้นนั้นยูคาเด้ครับ <laughs> เห็ดเผิ่งขมนะครับ
ครับใบยูคาหล่นไปเนาะ
ครับเพราะว่าเป็นหยังติครับเพราะใบไผ่เพิ่นไอ้ นั่นเนาะครับเพิ่นลงมาทับกันแล้วมันเป็นดินที่ว่าแบบชุ่มชื้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่า เฮ็ดให้ เห็ดเพิ่นเกิดเนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่นบ่บ่ล่ะบ่าวเบี้ยวก็ได้เว้าไป
<laughs>
แต่บ่าวเบี้ยวก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะครับ
ครับผม
อืม ครับ ดอกสีอยู่ในอันกลางกอหญ้าพุ่นเด้นะ
ครับ ตอนนี้ก็ปาดมาเรื่อยๆเนาะครับ
ครับผ
บ่าวพันศักดิ์กับบ่าวเบี้ยวก็ซอยกันปาดมาเรื่อยๆครับผมใกล้จะแล้วแล้วครับ
ม อืมดอกนี้ครับแข็งๆ อืม โอ้ได้เครื่องหมออยู่ครับหมอใหญ่ๆก็ได้เครื่องอยู่นะครับมื้อนี้ก็ได้
ครับผม
ซ่อมขาเห็ดดีๆแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็เอาไปต้มนะครับเนาะ
ครับ
ดังไฟต้มอยู่ที่ละครับ บ้านสวนนี่นะครับนี่ก็ได้ เดี๋ยวมื้อหน้าพาพี่น้องไปเบิ่งช็อตเด็ดครับไปหาเลาะเบิ่งอันเห็ดเผิ่งทามนะครับเนาะ
ครับผม
เห็ดเผิ่งทามเห็ดปวกนะครับเนาะบัดทามันออก แต่ช่วงนี้ก็คือว่าเห็ดเผิ่งทามออกแล้วนะครับเนาะเห็ดเผิ่งทามมันเกิดละ
ครับเห็ดเผิ่งทามเห็ดขมเนาะ
ครับเห็ด
เห็ดก็หลายชนิดเนาะที่เกิดตอนนี้
แต่ว่าไอ้เห็ดปวกนี่ยังยังบ่เห็นอยู่เนาะครับ
ครับผม
เห็ดปวกนี่ยังบ่เห็นนะ อ่ายังบ่เห็นพี่น้องเพิ่นนั่น นี่แหละครับคันคันเห็ดปวกออกปุ๊บมาครับพี่น้องเพิ่นนั่นสิอัพลงเฟซทันทีเลยจังซี่นะครับ
ครับ
นั่นล่ะคือบ่าวเบี้ยวก็รู้แล้วครับว่าเห็ดปวกออกนะครับ ช่วงนี้ครับบ้านออก
ครับ คือเพิ่นขยันหาเนาะบ่าวเบี้ยวครับผมขยันหาเห็ดเพิ่นไปป่าดูเพิ่นก็จะ
ครับผม
ไปพ้อก่อน <laughs> คือเพิ่นเก็บเห็ดตลอดเนาะ รู้ว่าเห็ดปวกเกิด ครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ครับผม บ่ค่อย คล่องปานใดครับผม เอาเร็วก็ได้ บ่ค่อยได้ เฮ็ด โอ้ถ้าเป็นว่า ดอนนั้นเนาะออกแบบว่า เป็นกลุ่มเป็นจุ่มเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับผม
คือสิได้โอ้คือสิได้คักนะครับมื้อนี้ก็ได้
ครับ อืม
อันนี้มันเกิดยายๆไปนะครับ
ครับ
เกิดยายๆไปอยู่ในกอหญ้าพุ่นเนาะครับเนาะ กอหญ้าแซง <laughs> หญ้าแซง หญ้าค้างหญ้าแซง
บรรยากาศดีเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะลม
ครับผม
พัดยามแลง
บรรยากาศดีครับผม นะครับอยู่บ้านสวนนะครับมื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศดีดีลมพัดดีดี เย็นดีนะครับ
ครับผม
เฮ็ดหยังก็ บ่ค่อยเมื่อยค่อยร้อนดอกครับอากาศเย็นดี
ครับ ช่วงนี้จะบ่ค่อยร้อนเนาะ
คุณนะครับพี่น้องลมมาเลยคุณล่ะ
หมวกดู
อืม <laughs> อันอากาศบริสุทธิ์
ครับผม
อากาศ อยู่นานะครับ ค่ำมากับเสียงกบเสียงเขียดนะครับ
<laughs> เสียงจิ้งหรีดเสียงหยังกับบรรยากาศยามตอนค่ำๆเนาะ
ยิ่งดี คันลางเทื่ออันอัดคลิปกินได้ย่างอัน เปิดฟังเลยเสียงจิ้งหรีดในห้อง <laughs> บ้านบ่าวเบี้ยวก็ซ้ำกันอยู่นานแหละครับเพราะว่าบ้านนั้นติดทุ่งนาเนาะครับเนาะบ้านบ่าวเบี้ยวก็เลยเพราะว่าแยกออกจากหมู่บ้าน
ครับผม
นั่น ก็ถือว่าไกลเติบอยู่นะครับ หมู่บ้านน้อยๆนะครับ หมู่บ้านที่ว่าบ่าวเบี้ยวเป็นสร้างกันอยู่นะครับ คำมาสิเสียงกบกันเสียงเขียดเสียงแมงจีหรีดก็คือจังอยู่
ครับผม
นาคือกันครับเสียงอะไร แต่ อยู่บ้านสวนนั่นพี่สาวสวนมันจะบรรยากาศดีนะครับ
ครับผม
เพราะบ้านบ่าวเบี้ยวน่ะที่เฮ็ดอัน กำแพงนะครับเฮ็ดกำแพงแล้วมันก็เลยล้มมันบ่ค่อยอันนั้นปานใด ล้มบ่ค่อยอัน รวงเนาะครับเนาะ โอ้พี่สาวสวนเพิ่น ไปหาหยังเนาะในมื้อนี้ สอดได้กับบ่ทอสอดอันไปหานั่น คลิปไปหาหน่อไม้นะครับมื้อนี้ก็ได้ โอ้ตื่นเต้นอีหลีบ่าวเบี้ยวก็ได้บ่เคยพบเคยพ้อเห็ดเผิ้งทำใหญ่
ครับผม
พี่น้องลองเข้าไปติดตามมัน บ่าวเบี้ยวได้ครับ ไปคลิปบ่าวเบี้ยวไปหาหน่อไม้
<laughs>
หาเห็ดขมนี่แหละครับหาเห็ดขมแล้วก็ไปหาหน่อไม้นะครับนี่
ครับผม
พอตื่นเลยบ่าวเบี้ยว
ตื่นเห็ด
บอกเลยบอกอีกอยู่เลยนะครับบ่าวเบี้ยวก็ได้เพราะว่า ตื่นเต้นอยู่นะครับบ่เคยพ้อนะครับว่าง่ายซะบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อเคยเห็นอยู่ครับแต่บ่เคยพ้อเนาะครับเนาะบ่เคยไปพ้อไปหาเองจังซี่นะครับ แบกถุงหน่อไม้มา ดอกอีกไงบัดนี้ครับโอ้บ่าวเบี้ยวก็ได้ อืมหมดแล้วล่ะครับบัดนี้
<laughs> คร
โอั้นะครับผลงานมื้อนี้ครับ
บ ครับผม
นะครับเนาะ เครื่องหม้อใหญ่ครับผมมื้อนี้ก็ได้ หาเห็ดก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้
ครับ
นี่แหละครับซ่อมขาเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับดอกใหญ่ๆที่ว่าบ่าวเบี้ยวได้นะครับแข็งๆเลยนะครับมันยังแข็งอยู่นะครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็ไปหาเห็ดก็พอได้อยู่ได้กินนะครับหาหน่อไม้ก็พอได้อยู่นะครับเนาะเอาละครับจังได๋ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับมื้อนี้ก็ ไปหามาแล้วก็มาซ่อมแล้วก็อันนี้บ่าวเบี้ยวจะเอาไปล้างนะครับเอาไปล้างแล้วก็จะเอาไปต้มอีกทีนึงนะครับ
ครับผม
ต้มสุกๆแล้วก็จะเอาไปแพ็คใส่ถุงนะครับเนาะแพ็คใส่ถุงแล้วก็จะเอาไปเข้า อ่า
ช่องฟรีซเนาะครับ
ซองฟิตนะครับเนาะแช่แข็งไว้นะครับเอาไว้กินเวลาไว้กินโดนๆนั่นแหละครับ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับยังไงก็ฝากไปนำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพันศักดิ์อีกแล้วพี่น้องสนิทนะครับสวัสดีครั
ครับผม สวัสดีครับ
บ